ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะแล้วก็ตามชื่อคลิปนะ ในวันนี้นะฮะผมจะมาสอนหาตัวใหม่ล่าสุดของ map Skibiverse ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาเลยนะนั่นคือตัวของ Titan Cameraman นั่นเองโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Tower Defense นะฮะก็ถ้าเกิดใครแบบติดในโหมดนี้แล้วไม่รู้วิธีกลับไปโหมดปกตินะฮะก็ให้ทำการกดมาตรงนี้นะฮะเป็นรูปแบบแผนที่นะแล้วก็ทำการกด Play Game Mode ไปแล้วก็เรียบร้อยนะฮะ ซึ่งผมต้องบอกก่อนเลยนะว่าการที่คุณจะสามารถหาตัวของ Camera Titan ได้เนี่ย คุณจะต้องมีถึง 2 ตัวด้วยกัน แล้วก็คืออย่างแรกเลย คุณจะต้องมีตัวที่สามารถบินได้ไม่ว่าจะเป็น Speaker Titan หรือว่า Speaker Heli ก็ได้ และอย่างที่2นะฮะ คุณจะต้องมีตัวเล็กที่วิ่งค่อนข้างเร็วอย่างตัวของ Plunger Cameraman ด้วย ก็ผมเคยสอนหาทั้ง 2 ตัวนี้ไปแล้วนะฮะ ทั้งแบบ Speaker Heli แล้วก็ Plunger Cameraman นะก็สามารถย้อนไปดูกันได้ อย่างแรกเนี่ยให้ทำการกดรับ quest มาก่อน แล้วก็รับ quest ที่มีชื่อว่า Camera Titan แล้วก็กด Start ไปซึ่งภารกิจแรกของเรานะฮะ เราต้องไปทำการหา Secret Agent นะ ก็ให้เราเนี่ยทำการกลายร่างเป็น Speaker Heli ก่อนเลย ซึ่งเอาจริงคุณไม่จำเป็นต้องใช้ Speaker Heli ก็ได้นะ แต่ว่าเพื่อความรวดเร็วนะขั้นตอนแรก ก็พอแปลงร่างเป็น Speaker Heli แล้วนะฮะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการบินมาที่ตรงซอกตึกตรงนี้นะฮะ จะมีตึกแบบสีขาวแล้วก็สีน้ำตาลอยู่นี้นะ ก็ให้ทำการบินเข้ามาเลย แล้วก็เลี้ยวขวาไป แล้วจากนั้นนะฮะให้บินไปจนสุดซอยเลยนะ ก็จะบินไปแบบค่อนข้างไกล แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาอีกนิดนึง แล้วก็ให้ทำการแปลงร่างกายเป็น Cameraman ตัวเล็ก เพื่อจะเข้ามาที่รูนี้นะ ก็เข้ามาปุ๊บแล้วก็เลี้ยวขวาเล็กน้อย แล้วคุณก็จะพบกับนี่ อันนี้เป็นตัวของSecret Agent นะ ซึ่งถ้าเกิดคุณแบบสังเกตหน้าตาดีๆเขาคือดาฟาสบูมนั่นแหละนะ เอาละกด interact ไป แล้วก็กดตอบเข้าไปเรียบร้อย แล้วก็ขั้นตอนที่2นะฮะ เราต้องไปทำการตามหา Camera Titan Core นะ ก็ให้เราเนี่ยทำการ warp ไปที่ด่าน Industrial แล้วจากนั้นนะฮะ ก็ให้ทำการวิ่งมาที่ข้างหลังโรงงานตรงนี้นะ แล้วจากนั้นก็เลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกครั้งหนึ่ง แล้วพอมาถึงตรงสี่แยกตรงนี้นะฮะ ให้คุณเนี่ยทำการโดดลงขอบไปเลยนะ โดดลงมาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ให้มาที่รูตรงนี้นะฮะ ซึ่งรูข้างในนี้เนี่ย มันจะมีตัวของเครื่องยนต์ของ Titan Camera อยู่นะ ซึ่งตรงนี้นะฮะจะเป็นขั้นตอนที่เราต้องใช้ Plunger Cameraman แน่นอนนะ เพราะว่าไอ้ engine เนี้ยมันจะพ่นพลังงานออกมาเรื่อยๆ ซึ่งถ้าเกิดเราวิ่งไปไม่ทันเนี่ยเราก็โดนมันฆ่าตายนะ ก็อย่างแรกเลยนะฮะให้คุณเข้าไปใกล้ๆไอ้เครื่องยนต์เนี้ยให้ได้มากที่สุดก่อนนะ ก็ คุณจะสังเกตได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะมีแบบมีรอยอยู่นะ ให้เราทำการเดินไปที่ประมาณ 4 ช่องเนี่ย ช่องที่ 1 2 3 แล้วก็ 4 ประมาณนี้นี่คือระยะที่ใกล้สุดนะฮะที่คุณเนี่ยจะไม่โดน engine มันฆ่าตายนะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ทำการเตรียมตัวเลย รอเวลาที่มันปิดนะ แล้วจากนั้นก็ไปเลย ด่วนๆด่วนๆ ถึงไหมทันไหมทันไหมทันไหม โอเคทันทันทันโอ้โหเกือบตายเมื่อกี้เลือดโอเคพอมาถึงแล้วนะฮะให้ทำการกด interact ไปนะ ก็ <laughs> มันเป็นขั้นตอนที่ยากนิดหนึ่งนะสำหรับขั้นตอนนี้ แล้วก็ไปนานเสร็จสิ้นขั้นตอนที่2นะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยก็จะง่ายแล้วนะ ให้คุณเนี่ยทำการวาร์ปกลับไปที่ hub เลย และจากนั้นนะฮะก็ให้คุณเนี่ยทำการวิ่งมาที่กระท่อมสีขาวตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นกระท่อมที่อยู่ชัดเจนมากเลยนะอยู่ตรงกลาง map เลยก็เอามาเข้าประตูนี้มาปุ๊บแล้วก็ พี่แกทำอะไรกันวะเนี่ยช่างมันแล้วกันนะ ให้เรามาทำการเนี่ยเก็บกล้องนี้นะโดดขึ้นมาแล้วก็ interact แป๊บหนึ่ง โอเค interact แบบนี้ แล้วก็ ชึบ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จขั้นตอนที่ 3 แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเราต้องไปทำการตามหา Titan Size Camera นะ ก็ให้คุณเนี่ยทำการวิ่งออกมาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ให้ทำการแปลงร่างกายเป็น Speaker Heli นะ รอบนี้เนี่ยเราจะทำการใช้ Speaker Heli แบบแน่นอน100%แล้ว แล้วจากนั้นนะฮะก็ให้ทำการบินเข้ามาที่ซอยนี้นะ มันจะเป็นซอยที่ซอยเนี่ยมันจะแบบโค้งๆนิดนึงนะก็บินเข้ามาเลย แล้วก็เลี้ยวมาตรงนี้ แล้วก็ทำการตรงไปนะฮะ แล้วคุณก็จะพบกับเนี่ยอันนี้เป็นแบบที่โล่งๆตรงนี้นะ ให้ทำการหันขวามานะฮะ แล้วคุณจะเห็นตึกเล็กๆอยู่3อันนี้ แล้วข้างหลังมันจะมีตึกใหญ่อยู่ ก็ให้คุณทำการบินขึ้นมาปุ๊บ เอาละบินขึ้นมา landing ตรงนี้ก่อน landing ลงไปแล้วก็บินขึ้นไปอีกปุ๊บ แล้วก็ทำการบินขึ้นมาบนนี้นะฮะ แล้วก็แปลงร่างกลับกลายเป็น Cameraman ตามปกติ แล้วจากนั้นก็ทำการกด interact กับกล้องนี้นะฮะ เป็นกล้องชิ้นส่วนสุดท้ายของ Titan Camera นั่นเองนะ เอาละกดมาแล้วก็ฟึบ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะฮะ เป็นอันเสร็จ quest นะ แล้วคุณเนี่ยก็จะสามารถกลายร่างเป็นตัวของนี่ Camera Titan ได้แล้วนั่นเองนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนกับตัวของ Speaker Titan อย่างหนึ่งนะ ก็คือเซิร์ฟหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนแปลงร่างเป็นไททันได้แค่ 2 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้นะฮะผมไม่สามารถแปลงร่างกลายเป็น Camera Titan ได้นะ ก็ต้องย้ายเซิร์ฟสักครู่หนึ่ง ย้ายเซิร์ฟมาเป็นเซิร์ฟ VIP เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็จะสามารถกลายร่างเป็น Camera Titan ได้แล้วนั่นเองนะ ก็นี่คือโมเดลของเขานะฮะ ถือว่าโมเดลเนี่ยสมกับความเป็น Skibiverse มากเลยนะ คือมันสวยก็แบบหลายๆ map บน Roblox เลยอ่ะ เนี่ยดูรายละเอียดเขานะฮะ มาแบบมาเต็มเลยนะ แล้วแสงเนี่ยถือว่าสวยมาก อันนี้ยังไม่เปิดกราฟิกเต็มเลยเนี่ย ผมลองเปิดแบบ 10 ขีดไปเลย นี่ ก็ไม่ได้สวยกว่าเดิมมากนะ แต่ว่าก็สวยอยู่ แต่ว่าน่าเสียดายนะฮะ คือท่าเขาเนี่ย มันยังมีแค่ท่าต่อยอย่างเดียวนะฮะ คือไม่มีการแบบพ่นลำแสงอะไรนะ เพราะว่าคนสร้างเนี่ยน่าจะยังทำไม่เสร็จนะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเสียดายเลย คือแบบตัดภาพมาที่ Speaker Titan นะคือแบบพี่แกสามารถปล่อย beam อะไรเต็มได้เต็มเลยอะแต่ว่ามันก็เป็นตัวที่คุ้มค่าแก่การสะสมนะด้วยความยากในการหาของมัน แล้วก็ความหล่อเท่ของโมเดลมันนะ โอเคก็เอาเป็นว่าเป็นประมาณนี้กันฮะสำหรับคลิปในวันนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนที่จะมาตามหา Titan Cameraman นะฮะจะโชคดีกับไอ้เครื่องยนต์อันนั้นที่จ้องจะฆ่าเรานะ เพราะว่าถ้าเกิดคุณดวงไม่ดีแบบผมเนี่ย คุณมีโอกาสตายแบบหลายรอบมากเลยนะถ้ากว่าจะแบบไปถึงตัวมันได้อะโอเค แล้วก็ลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย